นอนกอดกันให้เต็มเลย <laughs> ดู อันนี้คนสวย อันนี้คนสวยของพ่อฮะ อันนี้อุ้มไม่ได้เลยกลางเล็บ อันนี้ก็ ขี้หวง อุ้มก็ไม่ได้ พ่อเลี้ยงมาเนี่ยฮะ จับนมหน่อยจับนมหน่อยจับนม <laughs> คนสวยของพ่อเนี่ย คนสวยจับหน่อยที่ เก็บขี้ให้ทุกวันเนี่ยฮะ อันนี้โตมาจะไม่รอดร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงแต่ ก็ดีขึ้นแล้วโอ้คุณเท้า คนนี้ไม่ได้เลยนะครับ เล็บคม เล็บคม อันนี้ขาวตาสองสี คุณขาวตาสองสี นะ คุณขาวคุณขาว โอ้ตุ่นนะ โอ้นี่ยักษ์ ตุ่น ขาดแล้วห้อง เฮ้ย นี่ <laughs> โอ้ยให้กินข้าวนะ ให้กินข้าวนะ ขอหอมหน่อยได้ไหม ตัวไหนให้อุ้มได้บ้างเนี่ย อะไรเนอะ อะไรเนอะวายมีอะไรเนอะด้วย มีใครให้อุ้มบ้างเนี่ย ดูทำหน้าดูทำหน้า เฮ้ยอุ้มได้ไหมพ่ออุ้มได้ไหมนะ หอมหน่อยหอมหน่อย ขอหอมหน่อยดิ ขอหอมหน่อย <laughs> ไอ้คนสวยเนี่ยคนสวย ขออุ้มหน่อยดิ เก็บขี้ให้ทุกวันเนี่ย พอเก็บขี้ให้เนี่ยอุ้มหน่อย อุ้มหน่อยได้ไหม ก่อนหน่อยขอก่อนหน่อย ขอก่อนหน่อย ขอก่อนหน่อย เกาให้ คุณทำมาแล้วคุณทำมาแล้ว คนสวยนะพ่อเกาให้มา ไงกันไงกัน ทำอะไรกันเนี่ยทำอะไรกัน เพลินเลยเพลินเลยดูเล็บกันนะเวลาเกาให้แล้วเขาดูเล็บ ดูเล็บกันนะ ยาวมาแล้ว เยอะแยะไปหมด เยอะแยะไปหมด หิวเหรอ หิวข้าวยัง หิวข้าวยัง เดี๋ยวให้แม่ให้ทีเดียว คนเฒ่า คนเฒ่า กินแล้วก็น้ำตาไหลคนนี้ ฟันเหม็นด้วย ตอนเด็กเกือบไม่รอดเนี่ย ตอนเด็กเกือบไม่รอดเนี่ย โตขึ้นมาได้เนี่ย เหลือตัวเดียวเอง